ค่ะ ต่อไปเราจะมาดูเลขออกซิเดชันของออกซิเจนที่มีค่าไม่เท่ากับลบสองนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งเลย ตัวอย่างที่หนึ่งก็คือ เอช สอง โอ สอง ในที่นี้นะคะ เราจะต้องไปดูหลักการที่พูดถึงไฮโดรเจนแล้วก็เลขออกซิเดชันของไฮโดรเจนว่าจะมีค่าเป็นบวกหนึ่งหรือว่าลบหนึ่งนะคะ ในกรณีนี้ให้ไปดูที่ข้อสาม ไฮโดรเจนมีเลขออกซิเดชันเป็นบวกหนึ่ง เมื่อเกิดพันธะกับธาตุอะโลหะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่ไฮโดรเจนเกิดพันธะกับธาตุที่เป็นโลหะ จะมีเลขออกซิเดชันเท่ากับลบหนึ่ง เราก็มาดูว่าในกรณีนี้ไฮโดรเจนเกิดพันธะกับธาตุโลหะหรืออะโลหะ O ออกซิเจนเป็นอะโลหะ ดังนั้นไฮโดรเจนจึงมีเลขออกซิเดชันเท่ากับบวกหนึ่งนะคะ เพราะว่าข้อสามเขาบอกไว้ว่าไฮโดรเจนมีเลขออกซิเดชันเป็นบวกหนึ่ง เมื่อเกิดพันธะกับอะโลหะ เราก็จะทราบเลขออกซิเดชันของ H ไฮโดรเจนมีค่าเท่ากับบวกหนึ่ง ทีนี้พอเราทราบเลขออกซิเดชันของไฮโดรเจนเท่ากับบวกหนึ่งแล้วนะคะ เราก็จะไปแสดงวิธีทำดังต่อไปนี้นะคะ ก็คือ สอง ไฮโดรเจนบวกด้วย สอง ออกซิเจน มีผลรวมของเลขออกซิเดชันเท่ากับศูนย์นะคะ จากนั้นเราก็แชร์ค่าที่เราทราบลงไปก็คือไฮโดรเจนมีค่าเป็นบวกหนึ่ง ก็จะทำให้เราสามารถที่จะหาค่าเลขออกซิเดชันของออกซิเจนได้ สอง คูณกับบวกหนึ่งมีค่าเท่ากับบวกสอง บวกด้วยสองออกซิเจนเท่ากับศูนย์ จากนั้นย้ายข้างค่ะ จากบวกสองที่อยู่ฝั่งซ้ายมือย้ายข้ามเครื่องหมายเท่ากับไปฝั่งขวามือ ค่าที่ได้จะมีค่าเป็นลบสอง ในการหาเลขออกซิเดชันเราจะหาเลขออกซิเดชันของอะตอมเพียงอะตอมเดียว ดังนั้นเราจึงต้องนำเลขสองที่เป็นจำนวนของ O ออกซิเจนนะคะ ตรงนี้ไปหาร ก็จะได้ว่าลบสองส่วนสอง O ออกซิเจนของเราก็จะมีค่าเท่ากับลบหนึ่ง นี่คือการหาเลขออกซิเดชันของออกซิเจนที่มีค่าไม่ได้เป็นลบสองนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องระวังด้วย บางตัวเลขออกซิเดชันของ O ออกซิเจนจะไม่เท่ากับลบสองเสมอไปนะคะ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วจะมีค่าเท่ากับลบสอง นี่เป็นกรณีที่หนึ่ง ต่อไปในกรณีที่สอง ไปดูสารประกอบตัวที่สอง เค โอ ห้อยสอง ครูเชื่อว่าเราก็พอที่จะรู้แล้วนะคะว่าวิธีการที่คำนวณหาเลขออกซิเดชันนั้นจะทำยังไง K โพแทสเซียมอยู่หมู่หนึ่ง ดังนั้นมีเลขออกซิเดชันเท่ากับบวกหนึ่งนะคะ เราก็จะเขียนบวกหนึ่ง จากนั้นผลรวมของเลขออกซิเดชันจะมีค่าเท่ากับศูนย์บวกด้วย สอง โอ เท่ากับศูนย์ เราต้องการทราบ O ย้ายข้างบวกหนึ่งไปก็จะมีค่าเป็นลบหนึ่งนะคะ O ออกซิเจนเพียงตัวเดียวจะมีค่าเท่ากับลบหนึ่งส่วนสองนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือการหาเลขออกซิเดชันของ O ออกซิเจน แล้วก็อีกตัวหนึ่งอ่าอันนี้เราอาจจะลองเอาไปหาดูด้วยตัวเองก็ได้นะคะ ก็คือ โอ เอฟ ห้อยสอง เลขออกซิเดชันของ O ออกซิเจนจะเป็นเท่าไหร่ ลองไปหาดูนะคะ